เบิร์ด ธงไชยศิลปินแห่งชาติเข้าชมโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนกุมภกรรณทดน้ำ เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 2 ธันวาคม 2566 เวลา 19 นาฬิกา ที่ผ่านมาเบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตย์ศิลปินแห่งชาติร่วมสืบสานศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทย เข้าชมการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนกุมภกรรณทดน้ำ ท่ามกลางผู้ชมแน่นขนาดเต็มพื้นที่บริเวณด้านหน้าหอประชุมใหญ่ต่างพากันขอถ่ายรูปล้อมหน้าล้อมหลัง ด้วยความดีใจอย่างไม่คาดคิดเมื่อต่างหันมาพบเบิร์ด ธงไชยขวัญใจของมหาชนเดินอยู่ด้านข้าง มาร่วมชมโขนในรอบประชาชนเพิ่งจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปหมาดหมาดเบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตย์ศิลปินแห่งชาติ จัดเวลาดูโขนร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมเป็นแบบอย่างของคนไทยที่ให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของการแสดงศิลปวัฒนธรรมประจำชาติโดยเบิร์ด ธงไชย ภูมิใจที่ได้มาชมโขนชื่นชมนักแสดงและคณะทำงานทุกด้านที่ร่วมกันสร้างสรรค์การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริม ศิลปาชีพตอนกุมภกรรณทดน้ำที่วิจิตรสวยงามครบทุกองค์ประกอบและมีคุณค่ายิ่ง โดยบรรยากาศของผู้ชมที่เข้าชมรอบนี้แน่นขนาด พร้อมภาพแห่งความอิ่มเอมใจที่ได้รับชมการแสดงโขนไปพร้อมกับศิลปินที่ชื่นชอบ และได้ถ่ายรูปกับเบิร์ด ธงไชย ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยสำหรับการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนกุมภกรรณทดน้ำจัดแสดงรอบสุดท้ายวันอังคารที่ 5 ธันวาคม 2566 รอบ 19 นาฬิกาโดยบัตรจำหน่ายเต็มทุกที่นั่งทุกรอบการแสดง ยินดีกับผู้ที่จับจองบัตรได้และได้รับชมการแสดงกันไปด้วยความประทับใจสำหรับผู้ที่พลาดชม ปีหน้าพบกันใหม่ส่วนจะเป็นตอนอะไรนั้นติดตามข่าวสารได้ทางเพจโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ